ให้เรียนฟรีแบบไม่อั้นเลยทุกคอร์สด้วยนะคะ ให้เรียนฟรีแบบจริงๆเลยครูพูดเล่นหรือพูดจริงเนี่ยครูจะบอกว่า 6 หลักครูไม่รับ แต่ครูจะขอแค่ค่ากาแฟกับค่าเลี้ยงข้าวครูหรือคุณมาสนับสนุนครูคุณเข้าไปเรียนได้เลยทุกคอร์สเลยนะคะ 381 วิดีโอคุณเข้าไปเรียนได้เลย วันนี้เริ่มต้นเป็นวันแรกทำไมครูถึงใจดีจังครูจะบอกอย่างนี้ค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ วิจัยเนี่ยจะเป็นวิชาหนึ่งอะที่ครูศึกษามาตลอด 22 ปี ครูทำด้วยตรงนี้ค่ะเรียกว่าทำด้วยหัวใจ เรียนรู้ด้วยหัวใจแล้วก็ส่งต่อคุณด้วยหัวใจจริงๆ แล้ววันนี้นะแชทครูจะบอกตรงนี้นะคะว่าสิ่งสำคัญมากสุดตอนนี้เมื่อเราไปถึงจุดจุดหนึ่งคุณเคยอ่านหนังสือหรือเคยฟังอะไรใครพูดไหมเขาบอกว่าเวลาเราขึ้นไปถึงจุดจุดหนึ่งของภูเขาที่หนึ่งถึงจุดปลายแล้วอะเราจะมีอีก moment หนึ่งก็คือว่าตรงจุดนั้นเนี่ยเราพอแล้วเราจะอยากขึ้นไปอีกภูเขาหนึ่งประมาณนี้ทีนี้ตรงจุดที่ครูอยู่เนี่ยนะคะวิทยานิพนธ์ 22 ปีตลอดมาเนี่ยครูรู้สึกซึมซาบมากแล้วก็รู้สึกเอาง่ายๆนะเรื่องอื่นเนี่ยครูไม่เก่งเลยไม่รู้เลยจะเก่งเรื่องเดียวคือวิจัยจะเก่งเรื่องเดียวคือสอนวิทยานิพนธ์สอนยังไงสอนให้คุณ <laughs> ทำวิจัยได้สอนให้คุณทำวิทยานิพนธ์ได้โค้ชคุณได้นะคะตอนนี้รับอย่างเดียวก็จะเป็นโค้ชส่วนตัวนักวิจัยนะคะแล้วส่วนหนึ่งที่ครูจะมาแบ่งปันในวันนี้จะบอกคุณว่าให้คุณเข้าไปเรียนฟรีเลยครูจะมีทั้งในส่วนของช่องเว็บไซต์นะคะ thesisskill.com เข้าไปเรียนได้เลย 381 วิดีโอคุณสามารถที่จะเรียนจบได้ภายในวันไหนก็ได้แล้วคุณทำด้วยตัวเองได้แน่นอนสำเร็จได้ต่ำสุดนะคะต่ำสุดเนี่ยก็คือเวลาเนี่ยก็คืออยู่ที่ 3 วันสำเร็จแน่นอนเอาแบบจริงจังนะ